คนไม่สามารถจะขาดเลือดได้เนี่ยเราก็ต้องให้ไปทดแทน แต่ว่าเลือดเนี่ยไม่เหมือนกับยา ยานี่เราสามารถมีโรงงานผลิตยา แล้วก็ผลิตให้คนไข้ได้ ไปซื้อมาจากโรงงาน แต่ว่าเลือดเนี่ยยังไม่มีโรงงานผลิตในปัจจุบันนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้เลือดไปให้คนไข้เนี่ยต้องได้รับบริจาคจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเท่านั้น เวลาจะเอาเลือดจากคนคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีหมู่เลือดที่ตรงกัน เพราะว่าหมู่เลือดของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เวลาให้หมู่เลือดที่ไม่ตรงกันเนี่ย ร่างกายจะมีการ ทำปฏิกิริยาต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ตรงกันนั้นเสมอ
ในปัจจุบันมีการจำแนกระบบหมู่โลหิตโดยกำหนดตามชนิดของแอนติเจนหรือสารก่อภูมิต้านทานที่อยู่บนผิวของเม็ดเลือดแดงและแอนติบอดีหรือสารภูมิต้านทานที่อยู่ในน้ำเหลืองหรือพลาสมา ระบบหมู่โลหิตหลัก ABO จะมีแอนติบอดีต่อหมู่เลือดตรงข้ามอยู่แล้วโดยธรรมชาติ คนที่มีเลือดหมู่ A มีแอนติเจน A มีแอนติบอดีต่อ B เลือดหมู่ B มีแอนติเจน B มีแอนติบอดีต่อ A เลือดหมู่ AB มีแอนติเจน A และ B แต่ไม่มีแอนติบอดีต่อทั้ง A และ B เลือดหมู่ O ไม่มีแอนติเจนทั้ง A และ B แต่มีแอนติบอดีต่อ A และ B ส่วนระบบหมู่โลหิตรองจะมีแอนติบอดีต่อหมู่เลือดตรงข้าม ถ้าเคยรับเลือดหรือตั้งครรภ์หมู่โลหิตรองมีหลายสิบหมู่ แต่นิยมตรวจระบบ RH ซึ่งแบ่งเป็น RH บวก จะมีแอนติเจน D ไม่มีแอนติบอดีต่อ D และ RH ลบ ไม่มีแอนติเจน D และไม่มีแอนติบอดีต่อ D แต่สามารถสร้างแอนติบอดีได้เมื่อได้รับเลือดที่มีแอนติเจน D
สำหรับในงานวิจัยนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นโจทย์จากทางที่โรงพยาบาลให้มานะครับ ความต้องการของทางโรงพยาบาลก็คือว่าต้องการเทคนิคที่ง่ายขึ้นเพื่อที่จะให้ทราบหมู่เลือดนะครับ โดยที่เราทำก็คือเราจะพัฒนาพื้นผิวขึ้นมานะครับ ซึ่งมีความจำเพาะเจาะจงกับแอนติเจนบนเม็ดเลือดนะครับ เวลาที่เขาเกิดปฏิกิริยากันเนี่ยเม็ดเลือดก็จะติดอยู่บนอุปกรณ์ของเรา แล้วเราก็ทำสามารถจำแนกได้พร้อมกัน ก็คือเราก็จะทำแถบอยู่บนอุปกรณ์ของเราว่าเป็นเลือดหมู่ A แล้วก็หมู่ B หรือว่าถ้าไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นก็จะเป็นหมู่ O เราก็จะสามารถตรวจทุกอย่างได้พร้อมกัน RH ด้วยครับผมสำหรับ RH เราก็จะติดแอนติบอดีลงไปบนพื้นผิวเหมือนกัน เราก็สามารถจับหมู่ RH ได้เช่นเดียวกันครับ
อุปกรณ์จำแนกหมู่เลือด ABO-Rh ที่วิจัยและคิดค้นขึ้น มีทั้งแบบที่ใช้ตรวจอย่างง่ายๆ สามารถนำไปตรวจได้ทุกสถานที่ และแบบที่ใช้ตรวจได้พร้อมกันหลายตัวอย่างในปริมาณมาก ซึ่งทั้งสองแบบจะช่วยให้การตรวจแยกหมู่เลือดสะดวก รวดเร็ว และถูกต้อง สามารถกระจายอุปกรณ์ไปยังโรงพยาบาลที่ห่างไกลได้อย่างทั่วถึง
ในกรณีซึ่งเป็นหน่วยรับบริจาคเลือดที่จะต้องมีการตรวจในปริมาณมากๆนะครับเราก็มีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งซึ่งเราก็จะอาศัยการไหลของเลือดผ่านไปในช่องเล็กๆนะครับช่องขนาดประมาณ500ไมโครเมตรนะฮะความกว้างความสูงประมาณ250ไมโครเมตรนะครับเม็ดเลือดเราจะขนาดความหนาประมาณ2ไมโครเมตร แล้วก็ความกว้างประมาณ7ไมโครเมตรนะครับเราก็จะให้เขาไหลผ่านช่องตรงนี้ไปแถบที่1เราก็จะติดแอนติบอดีซึ่งเฉพาะเจาะจงกับเลือดหมู่ A ไว้แล้วก็มีแถบที่2ซึ่งเจาะจงกับเลือดหมู่ B นะครับแล้วก็แถบที่3นะครับเป็นหมู่ RH เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไหลเลือดผ่านไปในช่องนะครับเราก็จะสามารถเห็นปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้โดยทันทีถ้าเวลาที่เขาจับกัน
สถิติความต้องการใช้เลือดในเมืองไทยต่อปีมีประมาณ 2 ล้านยูนิต ตลอดการเดินทางของเลือดแต่ละยูนิต ต้องมีการตรวจจำแนกระบบหมู่โลหิต 2-3 ครั้ง เพื่อยืนยันกรุ๊ปเลือดที่ถูกต้อง ซึ่งหากสามารถผลิตอุปกรณ์การตรวจเลือดใช้ได้เองในประเทศ จะลดงบประมาณในการนำเข้าลงได้อย่างมหาศาล
มันจะมีข้อหนึ่งที่สำคัญมากในอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็คือห้ามพลาด นั่นก็คือจะต้องให้ได้มาตรฐานตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ถ้าผ่านตรงนั้นไปได้ เดี๋ยวพอได้มาตรฐานทั้งหมดนะฮะ สิ่งที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสบายใจได้ทั้งหมดคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานละว่าผู้ใช้จะชื่นชอบหรือว่าผู้ใช้จะถูกใจหรือว่าจะสะดวกต่อการใช้งานจริงหรือเปล่าก็จะเป็นการทดสอบจริงแล้วนะฮะก็เหมือนสินค้าทั่วไปที่ออกไปแล้วผู้ใช้หรือว่าผู้บริโภคคงต้องเป็นผู้ตัดสินนะครับ